สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโซตัสครับแล้ววันนี้ครับผมก็อยากจะเอารถคันสวยของผมเนี่ยมารีวิวซะหน่อยเมื่อกี้นี่บอกทีมงานบอกเฮ้ยน้องวันนี้พี่ว่างว่ะมีร้านไหนที่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างวะร้านที่แบบครบครบวงจรหน่อยเพราะรถพี่เนี่ยบอกกงสุดยอดนี่ขึ้นลงได้เห็นไหมไม่รู้นะทีมงานเอาจากใครมาขึ้นเลยเอาขึ้นที่มึงขึ้นขึ้นไหมอ่ะขึ้นมาวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วยังไงอ่ะโอ้ยมันเอารถใครมาให้วะเนี่ยโอ้บอกเอารถจำๆมารีวิวหน่อยขึ้นมาเนี่ยเอาเวรกรรมแล้วไหมล่ะมึงขึ้นไหมวะ เฮ้ย เอายังไงวะเนี่ยมาแล้ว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 เอาเอาเอาเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยแล้วโอ้ยทีมงานกูนี่มันเอาของใครเขามาวะเนี่ยมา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 พวกเรา เป็นไงนึกว่าจะกินข้าวลิงแล้วน้องๆ <laughs> เขาบอกว่ายืมรถ จี ที เซเว่น มาเดี๋ยวจะไปตาม location ที่ทีมงานผมส่งมาให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงมา แม่บอกไปยืม จี ที เซเว่น มาบอกอยู่ใกล้ดีเฮ้ยเราก็งง จี ที เซเว่น เนี่ยจริงๆอ่ะเขาอยู่สายไหมเอ๊ะแล้วตอนนี้มันอยู่ไฮไทยราชเอาล่ะเดี๋ยวไปตาม location นี้ให้มาแล้วกันถุงลมซะด้วย โอ้ ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหดีนะอยู่กันใกล้ๆแค่นี้ถ้าอยู่ไกลกว่านี้เนี่ยสงสัยจะแย่โอ้โหไส้ไหนตอนนี้หมดไปแล้วจุกไม่รู้จะจุกยังไงอยู่แล้วอ้าวเฮ้ยเออว่ะ จี ที เซเว่น ว่ะเฮ้ยใช่ที่เดียวกับที่เราไอ้นี่ป่าวะรู้จักป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนดูดิว่าจะมีถ่ายน้ำมันเครื่องป่าวะ โอ้ยเออเราต้องเข้าไปอย่างงี้โอ้ไหนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่เองอยู่นี่เองนี่ จี ที เซเว่น โอ้ยโอ้ย โอ้ย จี ที เซเว่น โอ้ มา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 แม่ตัวนี้วันนี้วันนี้ถึงนาทีโอ้ยหาแทบตาย
เออ
นึกว่าไม่มีซะแล้วที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
เอานึกว่าใครสวัสดีครับพี่เอก
โอ้โหนึกว่าใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่บอกมีถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อกี้เดินมาแทบตายคราวนี้เนี่ย
เออ
จี ที เซเว่น นี่เรารู้จัก
ครับผม
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่สายไหม
ใช่ครับที่เก่าพี่ที่เก่า
ใช่ ที่เก่าสายไหม
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ดิอันนี้หาดไทยราชดิ
ก็ใช่ไงพอมาเดี๋ยวละมึงงงไง เฮ้ยใช่เหรอวะตอนแรกใช่เหรอวะพอเลี้ยวเข้ามาอุ้ยป้ายนี้โลโก้นี้มันใช่ว่ะแต่ไม่คิดไงว่าจะมาใหญ่โตอยู่ตรงนี้
อ่า
เฮ้ยนี่มันเขตแถวบ้านเราแล้วเนี่ย
ชัด ชัดไหมพี่
โอ้ชัดมาก
ป้ายใหญ่
เอางี้ถ้าบอกว่าไม่ชัดนี่ตาแม่งบอด ถ้าถ้าบอกว่าป้ายไม่ชัดตาแม่งบอดเอาอย่างนี้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านอีกสักรอบหนึ่ง
อ่า
อ่ะเชิญเลยครับเอาท่านนี้ก่อน
ผมเหรอคิงคิงครับคิง
ใช่ครับ
จี ที เซเว่น
อ่ะนี่ครับอีกท่านหนึ่ง
นะน้องน้องแทม
สวัสดีครับผมแทม จี ที เซเว่น ครับผม
อ่า
นี่เขาเป็นคู่หูดูโออยู่แล้วรักยมในวงการ เขาเรียกว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้ากี้ไว้อุตส่าห์ตอนเปิดรายการมาโชว์อย่างดีเลยเว้ยเฮ้ย step ไว้แม่งมียกเว้ยเฮ้ยเออเดี๋ยววันนี้ขี่รถไปคืนเจ้าของเขาหน่อยเออเด็กยืมมารีวิวโอ้โหกูอยากจะบ้าตายเข้ามาเมื่อกี้เดี๋ยวมึงดูเหอะต้นคลิปเนี่ยโอ้โหหัวนี่แม่งโยกกันชาวล็อกเลย
เออ เออ
ทีหลังทำเองเลยดิ
ใช่
ไหนๆก็มาช่วงล่างแล้วเนี่ย
ใช่ทำทำอยู่แล้ว
เหรอ
เราเอาไปดูแนวมาเฉย
โอ้โหนี่แนวเนี่ยเขาบอกว่าแนวอย่างนี้อย่าทำ โอ้ยไส้ไส้กูจุกหมดเลยเอาอย่างนี้
เออ
ไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
มาทั้งทีมีอะไรใหม่ๆมาฝากบ้างไหม
มีสิพี่เอก
มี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 
ตัวใหม่
มันมันคือตัวใหม่ที่ว่ามันคืออะไร
อ๋อตัวนี้จะเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าดันรางแล้วก็ตัววัดแรงดันแล้วก็แถมฟรีขาติดตั้งไปด้วย
อุ้ยเดี๋ยว
อ่าอยู่ในตัวเดียวนะพี่อยู่ในตัวเดียว
เดี๋ยวนะ คืออย่างนี้ต้องบอกเพื่อนบ้านก่อนผมรีวิวคันเร่งไฟฟ้ามาโคตรเยอะเลยนะ
เออใช่เป็นไง
ใช่เยอะมาก
เยอะมาก
อืม
คืออย่างนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าที่มันมีดันรางมีอะไรแบบโอ้โหเยอะแยะหมดเลย
จบเลย
ว่าแม่งไหลเป็นหมื่นไหมนี่
ไม่ถึงพี่เอกไม่ถึง
เหรอ
เออบางคนลูกค้าบอกว่าพี่
เฮ้ย ครับแรงไหม
มันมีแรงม้าไหมมีแรงม้าไหม
เออ คือทุกวันแต่ก่อนเนี้ยเราพูดเสมอเลยว่าเฮ้ยการเร่งไฟฟ้าไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะมึง
เออ
ใช่
ใช่
มันทำให้รถ smooth ขึ้นแล้วตอบสนองในการขับขี่ได้ดีขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าพอใส่ปุ๊บแรงม้ามึงขึ้นนั่นแสดงว่าแม่งโกหก
ใช่
ใช่ครับใช่
แต่ณตอนนี้ยังไง
ผมเลยจัดมาให้อยู่ในกล่องคันเร่งไฟฟ้าเลยดันรางเนี่ยให้มันมีแรงม้าด้วย
เนี่ย เนี่ยมึงทำกันอย่างเงี้ยพอมึงเนี่ย
ครบครบจบในตัวเดียวพี่
เออ
เนี่ยพอ
ครบจบในตัวเดียว
เอาเอาง่ายๆให้คันเร่งมันมีแรงม้าเอา
โอ้ตาย รู้ไหมสิ่งที่มึงที่มึงทำกันเนี่ยมันจะทำให้คนมาด่ากู
เออ
ทำไมอ่ะ
ไหนอะพี่เอกไหนมึงพูดไงว่าคันเร่งไฟฟ้าแม่งไม่มีแรงม้าไง เขาก็ด่ากูดิคันนี้ตายแล้วแล้วนี่เป็นเจ้าแรกด้วยนั่นก็คือคันเร่งไฟฟ้าดันราง
เอ อ
วัดแรงดัน
แล้ว วัดแรงดันอีก
ใช่
ดูของมาไม่มาธรรมดานะ
ดีแม่งไม่เฟี้ยงหัว
ของมันแรง
step one ครับท่านผู้ชม
โปรแม็กพี่โปรแม็ก
โอ้เดี๋ยวก่อนนะแล้วจี
เจ็ดพันโปรแม็ก
ที เซเว่น น่ะคืออันเดียวกันเปล่า
เจ้าเดียวกัน
อ๋อ
เจ้าของเจ้าของเดียวกัน
ในเครือ อ๋อก็เป็นในเครือ
ใช่ครับ
ว่างั้นโอ้ยเข้าใจว่าเอาอย่างงี้มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาแกะดูอ่ะตามมาเลยครับเออพร้อมดูแล้วมา
จะแกดูนะเดี๋ยวผมพาไปหาที่เย็นๆนั่งไปเออ
อ่ะ มันต้องอย่างนั้นระดับผมมาทั้งทีจะมาขี้ไก่
นี่แหละพี่
โอ้ตรงนี้เลยนะ
เออตรงนี้แหละ
พวกมึงอะเนาะ เออไม่ได้เกรงใจสีรองเท้ากูเลย อ่ะ
เอา
โอ้ตรงเนี้ยนะที่เย็นๆเอาผ้ามาลองสักหน่อยก็ได้สามขาไม่พอมึงเรียกมาอีกขาหนึ่งเลย
เปิดประทุนนะพี่เลย ไม่เป็นไรนี่แหละ
มา
เอาผมเช็ดให้ก็ได้
โอ้โหเช็ดแล้วด้วย ไม่เกรงใจรองเท้ากูเลยอ่ะเรามาดูกันนี่คือ เขย่าแม่งด้วยที่หลัง เอียวเอียวเอาเต็งเอียวโอ้ลุ้นเก้าดอกจิก
นั่น
มึงขายอะไรเนี่ยมึงขายของขายหัวเราะอันถามจริง ตายแล้ว
เอามาเอา
เอา
ไอ้สองคนนี้
จริงเอาจริงละเอาจริงละเอ
เอา
โอ้
เออเอา
อนี่ไง
ปวดหัวชิบหายเลยเอ้า
เนี่ย
เฮ้ยนี่คือ คันเร่งไฟฟ้า Step One แล้วเราเรียกอย่างนี้ผมต้องเรียกว่าอะไรวะ
ดันราง อ่าคันเร่งราง
เอางี้เรียกใหม่
Step One Pro Max
รุ่นใหม่ไม่ใช่อ่ะ คันราง
คันราง เออเอา
เออเออคันราง
มันจะไปคันอย่างอื่นเลยผมว่าอย่างเออ
เขามีแต่ดันรางกับคันเร่งไฟฟ้า
เออ เออ
เอา Step One ลงไปเอาเลย Step One คันราง
เออ
นะ นี่คือคันรางครับท่านผู้ชม
อ่าดูข้างใน
เออ
จริงๆอ่ะคู่มือผมไม่ใส่ไปแล้วนะ
นี่นี่
นี่คู่มือตรงนี้สแกนเอา
อ๋อ สแกน คิว อาร์โค้ดเลยครับท่านผู้ชม
ใช่
เทคโนโลยีหน่อยพี่
สแกนเพื่ออะไร
ดูคู่มือครับ
เอ้า
นี่ไว้ดูคู่มือครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น
เออ
Android แล้วก็ iOS ใช่
iOS
ใช่
อ่า
โหลดแอปได้เลย
โอ้
มีแอปพลิเคชันด้วยครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกไปเจอคันเร่งไฟฟ้าเป็นหมื่นแต่อันนี้เราไม่ว่าเขาละมันเป็นการตลาดเขาอันนั้นเป็นเรื่องของเขาแต่หมายถึงแต่อันนี้มีดันรางด้วย
มีตาราง
ใช่ครับ
มีวัดแรงดันในตัว
โอ้โหแม่งครบเลยอันนี้อ่ะผมตีซะอ่ะขี้หมูขี้หมาไม่ถึงเหมือนเก้าพันห้าไป
ไม่ถึง
อุ้ย
แปดพันไป
ถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทช่วงนี้โปรโปรเดือนนี้เท่านั้น
เท่าไหร่ บ้าไอ้ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ
มึงบ้าหรือเปล่าคนอื่นแม่งรีวิวไปไม่ใช่ขอโทษคนอื่นเขาแค่
เออ
ไอ้นี่อย่างเดียวเองตั้งหมื่นกว่านี่มึงดันรางด้วย
แถมขาติดกระจกด้วยนะพี่
เตรียมแล้วตีกระจก
โอ้ วัดแรงดันตรงไหนอ่ะ
อยู่ในอยู่ในตัวเดียวกันเลยครับใช่
ก็ อยู่ในตัวเดียวกันเลยฮะค่า pressure
อ๋อมันจะขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ เนี่ยมันจะมีสองปลั๊กนะพี่
ครับผม
เนี่ย
ไหนเป็นยังไง
อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กคันเร่ง
อ่า เอา Y socket
เออ
ใช่ไหมเขาเรียก Y socket ถูกไหม
ใช่ใช่
เออก็คือเนี่ย Y เนี่ย Y socket เนี่ยไม่ต้องตัดต่อสายไฟ
ใช่
เข้าใจป่ะ
อ่าเสียบเสียบแล้วก็เสียบ
เออ ถ้าเกิดผมรถผมเนี่ยอย่างอีกคันเนี่ยคันนี้มันแต่งแล้วไม่ใช่หรอมัน remap แล้วไม่ใช่หรอ
ใส่คันเร่งได้
ใส่ได้
ทำให้ช้าให้ไวได้
อ๋อ
บางคนไป บางคนเอารถไปแต่งมา remap มา
อ่าอ่าอ่า
พ่อกับแม่ก็ขับไม่ได้ไอ้ไอ้ห่ามึงเอารถไปทำอะไร
ใช่ เออ
อ่าเราก็เอาคันเร่งตัวนี้ไปปรับให้มันช้าได้
เดี๋ยวก่อนมันมี step คันเร่งนี่มันได้กี่ระดับ
ก็ step คันเร่งได้ยี่สิบสี่เหมือนเดิมครับอ่ายี่สิบสี่
อ๋อ
เอาเอาง่ายๆ
ฟังก์ชันเหมือนเดิม
Step One น่ะคันเร่งไฟฟ้ามีเหมือนเดิม
อ๋อได้ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างคันเร่งเพิ่มเติมข้างในเข้ามาคือเพิ่มแรงม้าคือด้านล่าง
โอ้เดี๋ยวปรับให้สุดเลย เออแล้วต่อไปนี้จะรีวิวยังไงวะเอกเอ้ย
เพิ่มวัดแรงดันด้วยครับปกติติดวัดแรงดันตัวเดียวก็เจ็ดแปดร้อยแล้ว
วัดแรงดัน ใช่ไหม
ดูไว้ก่อนใครได้ดูคลิปนี้แล้วห้ามเอากูไปด่าไหนพี่เอกบอกว่าแรงม้าไม่ขึ้นเพราะกูจะจำไว้เลยว่ามันเพิ่งมีแต่นี่เขาเรียกว่าอะไรคันราง
คันราง
คันรางใช่แล้วที่สำคัญนะเล่นผ่านมือถือปรับได้ทั้งสองอย่างเลย
ใช่
ไหนมีแอปป่ะมีแอปโชว์อ่ะเออมีแอปพลิเคชันโชว์ไหม
นี่
นี่ครับนี่ครับนี่จะเป็นแอปพลิเคชันของตัว
เอ้ย
อ่า
เจ้า Step One Pro Max ใช่
ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเวลาเราติดตั้งเราพูดว่าผมแบบไม่อยากโชว์ผมสามารถใส่ในเกตเลยได้ปะ
ได
ได้
้
แล้วก็เปิดนี่แทน
ได้แต่ส่วนมาก
พี่เอกจะสื่ออะไรให้แอบสื่อถึงอะไรครับ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เหรอ
แม่งรู้ยมรู้มากตอนนี้รู้มากจริง
เอาละ
เชื่อป่ะไม่คนรู้มากทุกวันนี้
ใช่ครับ
เออก็ดูค่า pressure ได้เลย real time
อ๋อ
อ่าอันนี้คือหน่วยค่า pressure หรือค่าแรงดัน
นั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยแรงดันเนี่ยมันมีติดกันอยู่แล้วเจ็ดแปดร้อยสิ่งที่คุณได้มาคือได้คันเร่งกลับมาด้วยแต่มันดีตรงที่ว่ารถคุณเป็นรถ
ใช่
standard
ใช่ครับผม
ออกจากศูนย์มานี่แหละ
จบเลย
อยากได้เดิมก็ถอดออก
เออมันง่ายตรงนี้
เอออยากได้เดิมก็ถอดออก
แรงม้าที่เพิ่มมันเพิ่มกี่แรงม้า
ก็ถ้าเป็นตระกูลมิตซู
เอ่อดีแม็ก
เออ
มิตซูอิซูซูนะประมาณยี่สิบห้าตัวมีบวก
หู
จริงพี่
ถ้าถ้าเป็นฟอร์ดนะที่ พวกผมไปจูนกันมาสิบกว่าตัวครับ
จริงเปล่าวะ
จริง
วันนี้เดี๋ยวจัดให้หน่อยเด้
ได้ดิพี่
เออ Ford Raptor เลยนะ
Raptor เลย
เออ แล้วแม่งโคตรเล็กเลยอะผมพูดเลยนะไม่ได้มาอวยอันนี้คือขายได้แต่ถ้าดันรางอย่างเดียวผมว่ามันธรรมดาไปเพราะว่าดันรางอย่างเดียวในราคานี้ไป
ใช่
remap ก็ได้
ใช่
แต่เนี้ยดันรางเปิดปิดก็ได้
ใช่
ใช่ครับ
เออเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ครบเลย พันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โหพันเก้า ได้ยี่สิบห้าตัวมึงยังไม่พอเหรอพอแล้วเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันวิธีการติดตั้งว่ามันยุ่งยากจริงไหมมาเดี๋ยวพาไปชมกันว่าติดตั้งยากไหม
เนี่ยปลั๊กตรงรุ่นหมดเลย
เออมาเท่มาเท่
ที่ตัด
หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
แต่ขั้นตอนแรกอันนี้เรา calibrate ไปแล้ว
อ่าฮะ
แต่จริงๆถ้ายังไม่ได้ calibrate ไม่ต้องสตาร์ททำให้สถานะไฟ on ก็พออ่าอุปกรณ์ปุ๊บอ่านี่มันเห็นคำว่า step one
อ๋อ
two เอามาถ้าเราไม่รีบ connect มันจะไม่เชื่อมต่อถ้ามันนับถอยหลังเงี้ย
อ่ะให้กล้องดูนะฮะให้กล้องดูนะอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าอย่าให้มันนับถอยหลังจนจบนะไม่เอานะต้องรีบมากดโหมดตรงนี้
เพราะอะไรถ้าถ้านับจบ
ยืนยันครับพี่ยืนยัน
ยืนยัน
ไม่ใช่แล้วถ้ามันหมดไปแล้วอ่ะ
ปุ๊บเรียบร้อยหมดไปแล้วก็
หมดก็ ก็เน็กใหม่
ก็ต้องกดใหม่
อ๋อโอเค
กดใหม่อย่างนั้นนะพอเรา connect เสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหม
อะไรครับ
เปลี่ยนเป็นเขียวแล้ว
นู่นฮะทางนี้ฮะ
อ่า
ทางนี้
เออไม่
นี่
เขียวคือเชื่อมต่อแล้ว
ไม่เขียว
เชื่อมเชื่อมต่อแล้วนี่
เออ แล้วก็อันนี้โหมดสปอร์ตใครปรับไปยี่สิบนี่ยี่สิบสี่นี่
อะไรฮะ
มันสูงสุดไปประมาณสิบหกกำลังดี
เอากำลังดีนี่
เอ อ
ไหนเหยียบเหยียบกันเร่งนี่ตากล้องเหยียบกันเร่งหน่อย
นี่เขาเร่ง อืม
ไวไหม
ไหวไหม
นี่นี่ค่า pressure ค่าแรงดันค่าแรงดัน
นี่นี่นี่ไหนละอ่าต้องทำท้ายรางไหมปกติเห็นบอกต้องทำ
คือของของที่ร้านเราจะจูนสำหรับรถเดิม
อ๋
รถเดิมเลย
ใช่แรงดันไม่เกิน
อ
แรงดันไม่เกิน
อืม
อ่า
อืมก็ไม่จำเป็นต้องทำท้ายราง
ไม่ต้องทำ
ใช่ครับเพื่อ
แต่ทำ
เออ
เพื่อครับเพื่อ safe เพราะอุปกรณ์ภายในเครื่องถ้าเราจูนไปเยอะๆมันก็เสื่อมสภาพง่ายๆใช่
อืม เอออย่างนี้ดีไม่หลุด warranty เฟี้ยวเฟี้ยว
อ่า
ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดศูนย์
เออ
ใช่ครับปิดได้
อ่าศูนย์เล
อ๋อ
เลย
เวลศูนย์ถ้าเราจะใช้
เปิดมานี่มันอยู่ข้างหน้าเลยถูกไหม
ใช่อยู่ทุกหน้าเลย
เออ อันนี้คือดันราง
ใช่นี่คือ carb pressure นี่คือปรับด้านล่าง
เจอตำรวจโดนดันอันไหนนี่
นะ
ตำรวจมาปุ๊บเอาไหน
ปิดควัน เอาอยู่ดี
โอ้เอามา
เอาอยู่ดี
เราขึ้นไปลองกันนี่
เออ
ไป
มาเลยฮะมา
ไป
ไป
เออนอกเหนือจากที่เราติดตั้งไปแล้วต้องบอกเพื่อนๆทางบ้านเลยว่าแม่งโคตรสวยเลย
สวยไหม
แล้วก็มีปุ่มให้เรากดเล่นอยู่สองอันแต่จะไม่กดเราจะกดในนี้
กดในนี้เอา
นี่ต้องเล่นในแอปอย่างเดียวพี่
อ่า
นี่ตอนนี้เราตั้ง
สปอร์ตสปอร์ต
โหมดสปอร์ตแล้วก็สิบหกคันไฟฟ้า
สิบหก ใช่
ด้านล่างเบอร์สี่
ใช่ฮะ ด้านล่างเบอร์สี่
เบอร์สี่นี่คือเต็มกราฟของเขาแล้ว
อ่า
สิบม้าเดี๋ยวดูซิว่าจะสิบม้าจริงๆสิบโมนะครับอ่าเดี๋ยวเราจัดเต็มไปเลยฮะ โอ้ยโอ้ โหกดแล้วมันมาเลยนะ
ใช่ฮะ
ดูดิกดแล้วมันมาเลยนะอุ้ยเดินดีอ่ะ
เดินดีไหม
เดินดีเดินดีคือจะพูดยังไงอ่ะอย่าไปเปรียบเทียบกับ remap นะ
ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้อันนั้นมันยกหัวฉีดยกอะไรได้เยอะเออแต่อันนี้มัน
เอาอย่างนี้เหมือนประมาณว่าอัพแรงม้ามาจากโรงงานอ่ะ
ใช่
เนี่ยแล้วไม่ต้องกดอะไรเลยแค่แตะเนี่ยมาเลยศูนย์ถึงร้อยแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยร้อยแล้วเห็นไหมฮะแป๊บเดียวเองแล้วดูดูมันพุ่งดิมันพุ่งแบบน่าเกลียดอ่ะ
วิ่ง วิ่งวิ่งมันได้ด้วย
เออ feel แม่งได้ สองจุดศูนย์ bi-turbo คือต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นเทอร์โบคู่เนี่ยต้นน่ะมันดีอยู่แล้วล่ะอันนี้เอามาเสริมกลางปลายดีนะด้านล่าง step สี่มีเช็คกระเด้งป่ะไม่มีนะไม่มีนะครับเช็คเช็คไม่มีเด้งไม่มีอะไรนะใครที่มีจอเป็น
ครับผม
Android
อ่า
ถ้าโหลดเข้าโทรศัพท์มันจะขึ้นหน้าจอถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
สามารถที่จะกดในนี้ได้เลย
สะดวกไปอีก
เออก็เท่านั้นเฮ้ยจริงๆว่ะผมชอบอะของคุณแม่งเนี่ยดูดิ
เออ เอ๊ะดึงดีไหม
ดีว่ะ ดีว่ะเอ้ยแต่มองในกระจกหลังไม่มีควันเลยนะฮะไม่เดือดร้อนใครแน่นอนนะวันนี้ถือว่าเป็นการที่เราพิสูจน์แล้วว่าไอ้คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยที่บอกว่าไม่มีแรงม้าไม่ได้ทำให้แรงขึ้นน่ะ
เออ
วันนี้มันจะจบไปละ
จบไปแล้วอ่าเอาแม่งดันรางใส่ไปให้แม่งเลย
เพราะไอ้ยี่ห้อสเต็ปวันเนี่ยแม่งเลยกลายเป็นคันรางไปเลยคราวนี้
คันรางไปเลย
มีทั้งแรงม้าเป็นทั้งคันเร่งไฟฟ้าในตัวเดียวกันในราคา
เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่ครับ
ถูกชิบหายเลยแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณใส่แล้วไม่รู้สึกคุณเอามาปากระบาลผมได้เลยมาได้เลยนะครับอยู่ตรงไหนฮะ
ถนนหทัยราษฎร์ครับผม
เออ
ตรงข้ามซอยสี่สิบหก
ใช่
ครับผม
มาเลยติด
ข้างปั๊มพีที
ติดกับปั๊มพีทีมึงวิ่งมามีปั๊มพีทีเดียวอย่างสโลแกนที่เขาว่าไม่ดีกูไม่ทำ
ใช่ ก็สามารถสั่งซื้อ
อืม
ได้ทุกช่องทางเลยครับเพราะว่าเราเราก็มีตัวแทนที่สั่งกับเราไป
อืม ใครขายก็ซื้อได้
ไปขายเลยไหม
ใช่ครับดูแลให้หมด
เผื่อเห็นเอกโซท่าไปขายแล้วก็ก็ซื้อได้เหมือนกัน
ได้ครับเพราะว่า
เออ
เออ
สินค้าเกิดอะไรก็เรามาที่บริษัทก็เราดูแลให้หมดครับ
อ๋อผมต้องงั้นอยู่แล้ว
มีประมีประกันมีทุกอย่าง
อืม
ครับผม
พันเก้าเก้าสิบเดี๋ยวกูรีบขายก่อนคลิปออกไม่งั้นนะเดี๋ยวราคาถูกตัด ถูกชิบหายแม่งบ้าไปแล้วคันรางนะอย่าลืมนะ
เออ คันราง
ครับผม
คันรางที่แรกในประเทศไทย
เออ
คันรางฝากด้วยครับกับ จี ที เซเว่น วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เอกด้วยครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
เอาขายเลย
เย้